เตรียมพบกับงานมหกรรมท่องเที่ยวชายแดนใต้ที่จะนำเอกลักษณ์ท้องถิ่น การแสดง อาหาร สินค้า นิทรรศการแหล่งท่องเที่ยว มาจัดแสดงประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในกรุงเทพมหานคร ตลอดจนผู้ที่สนใจได้เข้าชม ณ ลานพลาซ่า สนามกีฬาหัวหมาก ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึง สอง เมษายนนี้ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับองค์กรมุสลิม ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้และส่วนกลาง จัดงานครั้งนี้เป็นครั้งที่ หก เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของ สาม จังหวัดชายแดนใต้ ทั้งแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ โบราณสถานอิสลาม แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมต่างๆ รวมทั้งกระตุ้นตลาดท่องเที่ยวกลุ่มมุสลิมในกรุงเทพมหานคร และจังหวัดในภาคกลาง สร้างการรับรู้และเข้าใจในศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวมุสลิม ในพื้นที่ที่มีเอกลักษณ์ รวมทั้งสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยว ในการเดินทางลงสู่พื้นที่ทั้งนี้จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และสร้างเศรษฐกิจให้พี่น้องสามจังหวัดชายแดนใต้ ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เติมเต็มเศรษฐกิจในพื้นที่ได้ในระดับหนึ่ง ภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมการออกบูธอาหารถิ่นเลิศรส การจำหน่ายสินค้าโอท็อป อาหารพื้นเมือง ของฝาก ของที่ระลึก การแสดงทางวัฒนธรรม มรดกภูมิปัญญาที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร เช่น การแสดงดีเกฮูลูจากจังหวัดปัตตานี การแสดงศีละ หรือศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแบบโบราณ จากจังหวัดนราธิวาส การแสดงร่ายรำมาลายูพื้นเมืองประยุกต์ การแสดงบรรเลงเพลงมาลายูพื้นเมือง และนิทรรศการภาพถ่ายแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสามชายแดนใต้ ความพิเศษของปีนี้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ เข้ามามีส่วนร่วมในการบูรณาการจัดงาน จัดกิจกรรมพบปะเจรจาธุรกิจท่องเที่ยว ระหว่างผู้ประกอบการกลุ่มจังหวัดชายแดนใต้ นราธิวาส ยะลา ปัตตานี สงขลา ในฐานะผู้ขาย พบผู้ซื้อคือผู้ประกอบการจากกรุงเทพ และจังหวัดใกล้เคียงจำนวน หกสิบ ราย ในวันที่ สามสิบ มีนาคม เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ที่โรงแรมอัลมิรอส ถนนรามคำแหง ซอย ห้า ส่วนในสถานที่จัดงานมหกรรมท่องเที่ยวชายแดนใต้ ลานพลาซ่า สนามกีฬาหัวหมาก เตรียมพื้นที่คูหาให้กับผู้ประกอบการจากสตูลและสงขลา ภายใต้ทีม สตูลวันเดอร์แลนด์ และสงขลามหาสนุกสุขทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตลอดทั้ง สาม วันการจัดงาน การจัดงานจากปีที่ผ่านมา มีกระแสตอบรับที่ดี สร้างรายได้หมุนเวียนภายในงานกว่า สิบเจ็ด ล้านบาท มีผู้เข้าชมงานราว ห้าหมื่นแปดพัน คน ที่ช่วยสนับสนุนสินค้าพี่น้องในจังหวัดชายแดนใต้ และเป็นการให้กำลังใจแก่ชุมชนที่มาร่วมออกบูธ ร่วมจัดการแสดง และผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี ให้มีกำลังใจที่จะได้มีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวจากภาคกลางหรือภาคอื่น ลงไปเยี่ยมชมพื้นที่ท่องเที่ยวสามชายแดนใต้ ที่มีความสวยงาม น่าประทับใจไม่แพ้ที่ใดๆเช่นกัน
พี่น้องชาวจังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะนำศิลปวัฒนธรรมและความสวยงามอันวิจิตรการตานะคะมาให้ท่านได้ชมและที่สำคัญที่สุดคือท่านสามารถที่จะตัดสินใจเดินทางท่องเที่ยวโดยซื้อโปรแกรมการท่องเที่ยวในงานครั้งนี้ได้ค่ะจากการจัดงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัด สาม วันด้วยกันนะคะซึ่งเป็นการขายสินค้าขายสินค้าโอท็อปนะคะขายอาหารแล้วก็ขายเสื้อผ้านะคะซึ่งได้นำมาจากจังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และที่สำคัญที่สุดก็คือมีการจำหน่ายเรื่องของโปรแกรมการเดินทางท่องเที่ยวเข้าสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ
มหกรรมท่องเที่ยวชายแดนใต้ครั้งที่ หก ครั้งนี้จัดยิ่งใหญ่จัดเต็มกว่าเดิม เชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้าชมงาน ซึ่งแสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นพื้นถิ่น ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้อย่างแท้จริง เป็นวัฒนธรรมที่หาชมได้ยากอีกด้วย วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้ ณ ลานพลาซ่าสนามกีฬาหัวหมาก งานเดียวครบทุกความต้องการ